ครับผมลองกล้องดีใจแค่สาม
เย็ดเด้อ
เย็ด
ไป เออเออเฮ้อเฮ้อ
ไอ้เหี้ยรองเท้ามันลื่น
อ่า
ดูดู
ยัดเข้ เย่
โอ้ย
Big body bro big bobby big big tick ไอ้ big bobby
บิ๊กกิ๊กไอ้ ให้เรียบร้อยห้า โอ้ไม่ลงอีกเออ
ขนาดแท็กแล้ว
เหี้ยขนาดเขาปล่อยโลกด้วย
ปล่อยโลกอะไรล่ะ
แม่ง เออ
อีดูได้กี่เท่าไหร่นะ
ผมสามพี่ศูนย์
โอ้ย
จริง ถามคนตัดต่อได้
เอาให้ไปทางถนัดเลย
ไปกูเป็นสามสามดีกว่า
ห้า
โคตรกากเลย เนี่ยมึงยืนทำไมพี่
กูดังไม่ได้กูลืมไป
เฮ้ย
เออจุบกล้องด้วย โอ้โห โย่โว้โว้โว้
Big carnival big ass big ตุ๊ด
เฮ้ยบิ๊กตูดมาไงเนี่ย อ่า
ไปเลยอ่ะดูดู
เอาเลยจ้าเอาเลย
Travel bro travel travel
เฮ้ย
น่าจะลงสองขา
Finally found a girl that you couldn't impress. Last man on the earth.
พี่
โอเค
กูเลิกเล่นอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมผมผมไอ้นี่ได้
ได้ได้ ไอ้เหี้ยคนเบียว
One take one take
เฮ้ย one take ไอ้เหี้ย อ่ะเมมกูเต็มแล้ววันเนี้ยไอ้เหี้ย